พยายามอยู่กับปัจจุบันนะครับ ให้จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูสบายๆอยู่ที่วิหารธรรม แต่ถ้าจิตไม่เป็นผู้รู้กายเป็นผู้หลงเมื่อสติเราไม่มีเนี่ย เป็นผู้หลงละ หลงไปที่ไหนบ้างหลงไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายหลงไปที่ใจจมกับความคิด เราก็เกิดชอบบ้างไม่ชอบบ้างภาวนาดีก็ชอบภาวนาไม่ดีก็ไม่ชอบ ชอบก็อยากไม่ชอบก็ไม่อยากภาวนา นั้นเราก็ไหลไปกับกระแสของอารมณ์ เพราะไม่มีเขื่อนกั้นอารมณ์ก็คือสติสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกก่อน สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมนี่คือรูปแบบที่เราจะนำมาใช้ในการฝึก สติสมาธิปัญญาให้แก่กล้า เราฝึกสวดมนต์เพื่อให้มีสติ กลับมาที่ฐานคือการสวดมนต์แล้วรู้กายรู้ใจไปด้วย นั่งกรรมฐานก็เอากรรมฐานสักกองนึงที่เราถนัด เอากรรมฐานมาเพื่อเอามารู้กายรู้ใจ เดินจงกรมก็เอาร่างกายที่เดินจงกรมเพื่อรู้กายรู้ใจ ไม่ใช่เดินจงกรมเพื่อจ้องอยู่ที่ขาเพื่อจะเอาดี ไม่ใช่สวดมนต์ที่จะเอาบทสวดมนต์อย่างเดียวเพื่อจะเอาสงบเพื่อจะเอาปลื้มปิติ รักพระพุทธเจ้า ไม่ใช่นั่งกรรมฐานเพื่อจะเอาแต่ลมอย่างเดียว แต่เราเอากรรมฐาน มาเพื่อเป็นวิหารธรรมเพื่อเป็นเครื่องอยู่ เพื่อเอามาเป็นกุศโลบายในการฝึกสติก่อน อันสติไม่มีกุศลไม่มีก็ต้องฝึกให้มีเกิดขึ้น นั่งสบายๆถ้าเราไปจ้องที่ลมหายใจ ฉะนั้นเขาเรียกว่าเพ่งถ้าจิตหนึ่งเพ่งอยู่อารมณ์กรรมฐานหนึ่งถ้าเอาท้องก็เพ่งที่ท้องสวดมนต์ก็เพ่งที่สวดมนต์ เดินจงกรมก็เพ่งอยู่ที่ขาอันนี้ก็เพ่งจดจ่อ ถ้าเพ่งจดจ่อแล้วบางคนก็เครียดแล้วก็ตึงไปเลย บางคนก็ไหลเข้าไปในฌาน มันก็ทำให้เราทิ้งขันธ์ทิ้งอายตนะก็ทำวิปัสสนาไม่ได้ ฉะนั้นเวลาจะฝึกสติเนี่ย เราต้องเช็คก่อนถ้ามีกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งอยู่ที่ปัจจุบันที่วิหารธรรมแล้วเนี่ย ขณะที่สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม ขันธ์ห้ามันจะทำงานขึ้นมันเอง มันจะเด้งขึ้นมามันจะเห็นได้ยินได้กลิ่น บางทีรูปมันจะทำงานเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะทำงานขึ้นมา หรือว่าอายตนะทั้งหกเนี่ยจะทำงานเลยเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสแล้วคิดเกิดขึ้น นั้นตรงที่อยู่ที่ฐานเนี่ยสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย สติก็จะรู้ทัน พอมีสติรู้ทันแล้วเนี่ย จิตไม่ค่อยเข้มแข็งจิตมันไหลออกไปที่วัตถุกามข้างนอก แล้วก็หลงไปจมกับความคิดนานไปเลย นั่นคือไม่มีสติ และอีกอันหนึ่ง บางคนที่หลงบ่อยๆไม่อยากให้มันหลง พอกระทบปุ๊บไหลมาเพ่งควบคุมไว้ที่กรรมฐานเพ่งไว้ที่ฐาน เพ่งไปจนเครียดจนตึงก็มีบางคนเพ่งจนเข้าฌานไปเลย อันนี้คือทางสุดโต่งสองทางที่ไม่ควรเสพ แต่คราวนี้ทางที่ผิดเนี่ย มันบอกให้เรารู้ว่าเรายังไม่ถูกทาง พอตรงที่เรารู้ว่าผิดนั้นถูกจะมาเอง พอไหลได้ปุ๊บรู้ว่าไหล เพ่งปุ๊บรู้ว่าเพ่งแล้วกลับมาที่ฐาน ก็เอาร่างกายที่นั่ง เป็นฐานเอาร่างกายที่หายใจเข้าร่างกายที่หายใจออกเป็นฐาน เพื่อเราจะได้ฝึกสติ ถ้าสติไม่ดีก็ต้องฝึกให้มีเกิดขึ้น เหตุที่จะทำให้สติเกิดได้ ก็คือความเพียร งั้นไม่เอาดีสภาวะแย่ก็ได้เบื่อก็ได้ขี้เกียจก็ได้ แต่จะฝึกให้จิตตื่น ปลุกธาตุรู้ให้ตื่นจากจิตที่ไหลไปจมกับอารมณ์ กับจิตที่เพ่งอารมณ์ไว้เป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยจังหวะที่กระทบแล้วจิตไหลกระทบแล้วจิตเพ่ง กระทบแล้วจมกับอารมณ์อันนั้นคือโอกาสของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจิตจะหลงจิตจะเพ่งให้มันทำไปนั่นคือขบวนการของการปฏิบัติคือขั้นตอนของการปฏิบัติ มันจะหลงล้านครั้งรู้ล้านครั้งหลง10ครั้งรู้10ครั้งแล้วก็กลับมาที่ฐาน เพ่งบ่อยก็รู้บ่อยเพ่ง แล้วรำคาญรู้ว่ารำคาญ จิตไหลไปหารำคาญรู้ทันกลับมา พอเพ่งแล้วนิ่งๆดีจังเลยสงบชอบรู้ว่าชอบรู้ว่าสงบกลับมาที่ฐาน เพราะเราจะเอาสติ ถ้าฝึกสติสภาวะแย่ก็ได้ดีก็ได้ความคิดนั้นใสปิ้งเลยก็ได้ แต่เราจะเช็คจิตเราว่ามีคุณภาพไหมไหลไปจมกับมันไหม ถ้าไหลแล้วมันรู้ทันแล้วก็กลับมา ขั้นตอนกระบวนการของการฝึกสติก็จะมีวิหารธรรม วิหารธรรมคือกรรมฐานกองหนึ่งที่เราเอามาใช้ เป็นเครื่องอยู่ของจิตเป็น1ใน4ของสติปัฏฐาน4ก็ได้เป็นพุทโธพองหนอยุบหนอก็ได้ เอามาเป็นกุศโลบายในการฝึกสติ นั้นอยู่ที่วิหารธรรมสบายๆสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมไป อยู่กับปัจจุบันไป อันนี้ขันธ์ห้าทำงานหรือว่าอายตนะกระทบขึ้นมาเนี่ย ตรงที่มีความเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสหรือนึกคิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำงาน นั่นคือโอกาสที่เราจะได้ปฏิบัติพอเวลากระทบปุ๊บจิตไหลไปหาวัตถุกาม หลงไปกับความคิด ให้รู้ทันเอาแล้วก็กลับมาที่ปัจจุบัน พอกระทบปุ๊บกลัวมันฟุ้งไม่ดี อยากให้มันดีเลยเพ่งเอาไว้แล้วกดจิตเอาไว้ ให้รู้ทันเอาแล้วก็กลับมา เพราะฉะนั้นการจะฝึกสติปัฏฐานสี่ก็จะมีวิหารธรรม แล้วก็มี อายตนะมีขันธ์ คราวนี้การจะฝึกสตินั้นก็อาศัยรู้ทันเพราะขณะที่จิตหลงไปเนี่ยคือโมหะ พอรู้ทันปุ๊บคือสติ แต่นี้พอสติรู้ทันปุ๊บเนี่ยคราวนี้สัมปชัญญะถ้าเราฝึกสติปัฏฐานสี่สัมปชัญญะมันจะรู้ต่อเลยว่า รู้นะแต่รู้นอกฐานไปรู้ที่อารมณ์ สัมปชัญญะก็เลยพาจิตกลับมาที่ฐาน แล้วสัมปชัญญะก็จะทำงานหนักต่ออีกจะคอยควบคุมจิตและก็สติให้อยู่ที่วิหารธรรมที่ปัจจุบัน ขณะที่อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเหตุให้สัญญาจำได้ว่านี่คือฐานนะนี่คือหลงนะนี่คือออกนอกบ้านนะ นี่คือกลับมาบ้านนะ หันหลงหนึ่งครั้งรู้หนึ่งครั้งก็ได้สติหนึ่งครั้ง สัมปชัญญะก็พาจิตกลับมาที่ฐานให้อยู่ที่ปัจจุบัน หนึ่งครั้ง แล้วก็จำฐานได้นี่ก็คือทีละสัญญาก็คือสัญญาตัวหนึ่งนั่นแหละมันทำหน้าที่จำ นั้นหลงบ่อยก็รู้บ่อยกลับมาที่ฐานบ่อยสติก็เกิดบ่อยสัมปชัญญะก็พากลับมาที่ฐานบ่อย สัญญาก็จำบ่อยจำบ่อย คราวนี้เมื่อจำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น สัญญาที่เป็นสัญญาจำมันได้กลายเป็นธีระสัญญาธีระสัญญาคือสัญญาที่มั่นคงที่หนาแน่นเนี่ย มันจะมั่นคงได้มันต้องอาศัยเพียรบ่อยๆมันถึงจำได้ คราวนี้พอธีระสัญญาจำได้แล้วเนี่ย มันได้เป็นเหตุ ให้สติเกิดเองอัตโนมัติ เกิดเองโดยไม่ได้ตั้งใจ สัญญามันจะกลายเป็นธีระสัญญาที่เข้มแข็งได้ มันต้องอาศัยเพียรบ่อยๆบ่อยๆมันได้จำได้บ่อยๆมันได้เป็นเหตุให้สติอัตโนมัติเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ต้องอาศัยเพียรเพราะฉะนั้นเพียรไม่พอ สติอัตโนมัติก็จะไม่เกิด เมื่อสติเกิดเองอัตโนมัติเป็นสติตัวจริงละ เป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่เพราะฉะนั้นสภาวะแย่ก็ได้ดีก็ได้ ภาวนาไม่ดีรู้ว่าไม่ดี เราไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบภาวนาดีแล้วชอบให้รู้ทันเอา จิตหลงไปรู้ทันแล้วก็กลับมา ทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆสติก็รู้บ่อยขึ้น ที่สัมปชัญญะก็ ทำงานควบคุมจิตและสติให้อยู่ที่ปัจจุบันได้มากขึ้นมากขึ้น สัญญาก็เลยเติบโตมากลายเป็นธีระสัญญาเป็นสัญญาที่เข้มแข็ง เลยทำให้จิตนั้นไม่หลงและก็ไม่เพ่ง จิตนั้นก็เลยกลายเป็นสมาธิแบบจิตตั้งมั่น นั้นจิตตั้งมั่นเนี่ยเป็นผลของการฝึกสติปัฏฐานสี่ ทำจนธีระสัญญามันจำอารมณ์ได้เป็นเหตุให้สติเกิดเองอัตโนมัติ เมื่อสติเกิดเองอัตโนมัติจิตนั้นก็เลยอยู่ที่ฐานไม่เพ่ง ไม่บังคับเอาไว้ ไม่ไหลเข้าไปข้างนอกจิตนั้นเลยสงบ เบาอ่อนควรไว คล่องแคล่วและเหมาะกับการงาน จิตจะไม่มีมวลมันจะรู้สบายๆมันจะอยู่ที่ฐานด้วยตัวมันเอง จิตตัวนี้มีคุณภาพเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราจะรู้ได้เลยว่าเมื่อจิตเรามีคุณภาพเนี่ยมันจะเบาสบายอยู่ที่ฐาน แล้วมันจะแยกออกจากอารมณ์รูปอารมณ์นาม คราวนี้จิตมันอยู่ที่ฐานแล้วเนี่ยมันไม่หลงไม่เพ่งเนี่ยมันเลยไป เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คราวนี้เมื่อคนบางคนเมื่อจิตตั้งมั่นตื่นเป็นอยู่ที่ฐานแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เห็นรูปเห็นนามเราต้องโน้มน้าวสอนมัน พามาเห็นกายเห็นใจบางคนก็นิ่งอยู่แค่นั้นนะไม่ไปต่อ นั้นพอจิตตื่นมีสมาธิแล้วเนี่ยตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเราต้องโน้มน้าวจิตนั้นไม่เห็นกายเห็นใจ มันต้องฝึกให้มันไปเห็นว่าที่นั่งเนี่ยเป็นรูป อาจจะเห็นในมุมของขันธ์ห้าก็ได้ เห็นรูปนั่งอยู่จิตเป็นคนดูรูปขันธ์นั่ง วิญญาณขันธ์เป็นผู้รู้ต่อไปเวทนาขันธ์เกิดขึ้นทางกาย เดี๋ยวก็ไม่เวทนาขันธ์เกิดทางใจ สักพักสัญญาก็จำได้ไหมดูเดี๋ยวก็สังขารปรุงกุศลอกุศล จะเห็นได้ว่าไม่มีคนไม่มีสัตว์หรอกมีแต่ขันธ์ทำงาน มันทำของมันเองรูปก็นั่ง วิญญาณขันธ์รู้ทันเดี๋ยวสักพักก็เวทนาเดี๋ยวสักก็สัญญาสักพักก็สังขาร หรือบางครั้งมันก็เห็นในมุมของอายตนะ ทั้ง12บางครั้งเดี๋ยวก็ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นแล้วก็กายสัมผัสใจนึกคิด จิตอยู่ที่ฐานเมื่อจิตอยู่ที่ฐานจะเห็นอายตนะทำงานไม่มีคนไม่มีสัตว์เมื่อมีเหตุปัจจัยมันก็เห็นขึ้นมาเห็นแล้วก็มีความสุข สักพักนึงได้กินได้รับรสแล้วก็อร่อยชอบ มีแต่รูปและก็นาม บางคนก็เห็นเป็นปฏิจจสมุปบาท อายตนะ มีผัสสะและมีเวทนา สรตัณหาเกิดขึ้น นั้นทุกอย่างกระทบและกระเทือนเลื้อยขึ้นมา บางคนก็เห็นเป็นอินทรีย์22บางคนเห็นปฏิจจเห็นเป็นอริยสัจสี่ ธาตุ18ก็แล้วแต่ใครจะเห็นในมุมใด ทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นผลจากจิตตั้งมั่นและถึงฐาน เมื่อจิตตั้งมั่นและถึงฐานเป็นผลจากสมาธิเนี่ยเลยทำให้จิตไม่ไหลและไม่เพ่ง เลยเห็นรูปและเห็นนามทำงาน ที่ไม่เป็นเรา ก็เพราะว่าอะไรเพราะจิตไม่ไหลไปหามันแล้วก็ไม่กดเอาไว้ คำว่าเราเลยไม่มีแล้วเข้าสู่ปรมัตถ์อารมณ์มีแค่จิตเจตสิกรูป มาตั้งมั่นและถึงฐานแยกรูปแยกนามได้เห็นไตรลักษณ์ได้ก็จะนิพพานอยู่ข้างหน้า มันถ้าจิตไม่ถึงฐานจิตไม่ตั้งมั่นไม่มีสมาธิเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การแยกรูปแยกนามไม่เกิดขึ้น อันแยกรูปแยกนามเป็นผลจากสมาธิที่เรียกว่าจิตตั้งมั่น เมื่อเราแยกรูปแยกนามได้บ่อยแล้วสักพักหนึ่ง เราอยู่กับการแยกรูปแยกนามไปเรื่อยๆนั่งสบายๆกายนั่งจิตเป็นคนรู้หูได้ยินเสียงจิตเป็นคนรู้ นี่ก็คือการแยกรูปแยกนามที่ปัจจุบันแล้วตราบใดที่จิตอยู่ที่ฐานแล้วก็อยู่ที่ปัจจุบันไป สักพักหนึ่งก็มีการปวดขาเกิดขึ้น พอปวดขาเห็นไหมจากไม่ปวดแล้วปวดเกิดขึ้นอนิจจัง พอปวดแล้วตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่บีบคั้นเป็นทุกขัง บังคับไม่ได้นั่นคืออนัตตา พอปวดแล้วไม่หายก็ตั้งดูมันเรื่อยๆอะไรจะหายไม่หายก็เรื่องของเขาจิตขอให้ตั้งมั่นเป็นผู้ดูที่ดีไม่แทรกแซง พอมันไม่หายแล้วเกิดทุกข์ใจเห็นไหมความทุกข์ใจก็เป็นอนิจจังขึ้นมารู้ทันมันหายเป็นอนัตตา พอปวดแล้วเกิดไม่ชอบเห็นไหมจากไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบเกิดขึ้นมาอนิจจัง สักพักรู้ทันมันตั้งก็เป็นทุกขังกับอนัตตา อยากขยับก็ดูอยากพอรู้ทันปุ๊บอยากสักพักหายไปก็เป็นไตรลักษณ์ งั้นเราสามารถเดินปัญญามีสติสมาธิท่ามกลางความปวดได้ ง่วงก็ได้ขี้เกียจก็ได้เบื่อก็ได้จิตขอให้เห็นเขาอย่างที่เขาเป็น แยกแล้วก็ดูไตรลักษณ์ถ้าเขาตั้งนานๆก็หันมาดูใจ ว่ามีปฏิกิริยา ต่อการกระทบนั้นอย่างไร ทุกข์ในปัจจุบันเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันแค่เป็นทุกข์ปัจจุบันถ้าแยกรูปแยกนามแล้วมีทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่แล้วบีบคั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันแค่เป็นไตรลักษณ์อาจจะไม่ดับก็ได้ แต่คราวนี้ถ้าไหลไปปุ๊บเนี่ยเกิดตัณหาและอุปทานเนี่ยเราไปยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ คืนนี้ก็ทุกข์พรุ่งนี้ก็ทุกข์ไม่สามารถออกจากทุกข์ได้เพราะตัณหาอุปทานจะให้เราไปยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ร่ำไรคร่ำครวญรำพัน แต่ถ้ารู้ทันแยกแล้วก็โยนิโสมันจะตั้งอยู่ก็ไตรลักษณ์มันจะดับไปก็ไตรลักษณ์ นั้นเราก็ดูอย่างที่เขาเป็น และนั่นคือปัญญาคือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปแล้วก็นาม มันไม่ดับก็สามารถเดินปัญญาท่ามกลางเขาได้ ไม่จมกับเขา วัดผลฝึกไปเรื่อยๆนั้นชีวิตของพวกเราต้องเจอความแก่ความเจ็บ ผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดังใจที่สุดแล้วเราก็ต้องตาย นั้นเราต้องจากคนที่เรารัก วันหนึ่งคนที่เรารักเนี่ยอยู่ด้วยกันทุกวันจับมือกันเดินไปไหนไปด้วยกัน วันหนึ่งเราต้องอยู่คนเดียว พ่อแม่ที่เรารักวันหนึ่งเขาก็ต้องจากเราลูกที่เรารัก วันหนึ่งเขาก็อาจจะจากเราหรือเราอาจจะจากเขา มันเป็นของแน่นอนนะเราต้องฝึกให้เคยชินในการอยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวได้ต่อไปเราจะมีสติสมาธิเป็นเพื่อนแล้วต่อไปเราจะไม่เหงา ถ้าคนหนึ่งตายจากไปแล้วเราจะเฉาเลยนะบางคนเสียใจซ้ำครวญทั้งวันเลยเพราะไม่รู้จักกฎธรรมชาติ ถ้าเรารู้จักกฎธรรมชาติแล้วฝึกจนสติ เป็นเพื่อนเรา สมาธิเป็นเพื่อนที่ตั้งมั่นพาจิตแยกออกจากอารมณ์ ปัญญายอมรับความจริงของอารมณ์และปล่อยวางได้อย่างเป็นอิสระตัณหาดับอุปทานดับ วันหนึ่งที่เราต้องเจ็บอย่างมหาศาล เราจะมีสติอยู่ท่ามกลางความเจ็บพอเจ็บแล้วหงุดหงิดเราจะหันมาดูใจที่หงุดหงิด เจ็บแล้วใจทุกข์หันมาดูใจที่ทุกข์ เจ็บแล้วเกิด อกุศลก็จะหันมาดูอกุศลทางใจ มันฝึกให้เคยชินวันหนึ่งถ้าเราตายขึ้นมา ทุกข์ขึ้นมา มีปัญหาขึ้นมาจิตจะรู้ทันทุกข์หันมามองใจที่ไม่ปฏิกิริยาต่อทุกข์ เราจะต้องตายขึ้นมาเราสามารถมีสติปัญญาพาเราออกจากทุกข์ได้ในจิตดวงสุดท้ายได้ ชีวิตของพวกเราไม่มีความแน่นอน หากินหาอยู่กันมา ที่สุดแล้วทุกคนต้องตาย แต่มากมายขนาดไหนกินได้หมดในชาตินี้ บางคนก็หวงเอาไว้ ไม่ฝึกจิตไม่ฝึกใจเลย ที่สุดแล้วก็เป็นของคนอื่นแม้กระทั่งกระดูก แม้กระทั่งฟัน ที่เรารักดูแลทนุถนอมวันหนึ่งก็ต้องแตกสลายไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ในโลกนี้ มันก็เหมือนของหลอกลวงทั้งนั้น มันก็เหมือนลูกโป่ง เหมือนภาพลวงตา ที่สุดแล้วมันก็ต้องแตกสลายไม่มีอะไรคงสภาพ วันหนึ่งเราต้องจากกันแน่นอน เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไป ที่สุดเราก็สาระไม่มีเลย แต่สิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่นี่ก็คือการหลอกลวงของโลกนี่ วิปลาส วิปลาสธรรมทั้งหลายเนี่ย มีสัญญาที่วิปลาสคลาดเคลื่อนว่ากายนี้มันสวย สัญญามันจำได้ว่ากายนี้สวยแข็งแรง สัญญามันจำได้ว่านี่มีความสุขสัญญามันจำได้ว่าเที่ยงสัญญามันเข้าใจผิดไปหมายผิดว่า มีตัวตนมันวิปลาส บางทีมันก็จิตตวิปลาสจิตมันไปรู้ผิดว่ากายนี้แข็งแรงกายนี้ดี ที่จริงกายเป็นอสุภะ ไม่สวยงาม จริงๆอ่ะมันไม่มีความสุขเราแม้แต่ทุกข์ จิตมันไปวิปลาส จิตมันก็วิปลาสรู้ผิดอีกว่า ไอ้นามขันธ์ทั้งหลายเนี่ยมันเที่ยงจริงๆมันไม่เที่ยง มันเข้าไปเข้าใจว่าธรรมะทั้งหลายเป็นตัวตนที่จริงมันไม่เป็นตัวตนหรอกมันเข้าใจผิด จิตมันวิปลาส ต่อไปบางทีมันก็ทิฏฐิวิปลาส ทิฏฐิไป จำผิดเอาทิฏฐิเนี่ย ไปเข้าใจผิดเอา ว่าร่างกายนี่แข็งแรง ว่าความสุข ว่ามันเที่ยงว่าเป็นตัวตน ฉะนั้นทั้งสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส มันไปเข้าใจผิดว่ากายเวทนาจิตหรือธรรม เป็นของดี สวยงามแข็งแรง ให้ความสุข เป็นของเที่ยงเป็นของที่มีตัวตน วิปลาสธรรมทั้ง12อย่างมันถึงจะเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้เราถึงหวงกายหวงใจ หวงความสุขหวงรูปหวงนาม แต่พอทำวิปัสสนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จิตตั้งมั่นเราถึงฐานไปเห็นความจริง ทั้งสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส มันก็เลยไปเห็นถูกต้องจำถูกต้องเข้าใจถูกต้องว่ากายเนี่ย ไม่ได้แข็งแรงเลยนั่งๆอยู่ก็ปวดก็เมื่อย ไม่ได้สวยงามเลยไม่มีแต่ของโสโครกอยู่ข้างใน เลยไป เห็นถูก เข้าใจถูกจำถูกว่ารูปนาม มันเป็นอสุภะไม่ได้แข็งแรงไม่ทนทานมันแก่เจ็บมันป่วย ต่อไปทิฏฐิ สัญญาแล้วก็จิตก็เห็นถูกขึ้นว่ามันไม่ได้มีสุขหรอกทุกอย่างมันเสื่อม มันแปรปรวนเปลี่ยนไปมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป ต่อไปก็ไปเข้าใจว่า ทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง มันไม่ได้มีเที่ยงเลยมันไม่เที่ยงเลยมันแปรปรวนแล้วเปลี่ยนแปลง มันเห็นสันตติเกิดดับเกิดดับ ต่อมาก็ไปเห็นได้จำได้เข้าใจถูกต้องว่า รูปนามทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ได้มีตัวตนไม่ได้เป็นที่พึ่งที่ถาวรเลย นั้นสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสทิฏฐิ วิปลาสก็เริ่มแจ่มแจ้งขึ้นมา ความเข้าใจที่ผิดคลาดเคลื่อนนั้น ก็ถูกวิปัสสนาญาณไปเห็นถูกต้อง เห็นแจ้งเพราะเราอยู่ที่ปัจจุบันไม่แทรกแซง ไม่แก้ไข ได้เห็นรูปเลยก็ปวดก็เมื่อยเห็นเวทนาเป็นทุกข์บีบบังคับใจ เห็นตัวใจเนี่ยเกิดดับเกิดดับเป็นอนิจจัง เห็น นามธรรมทั้งหลายรูปธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ เมื่อเห็นแจ่มแจ้ง เข้าใจทุกอย่างว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเข้าใจถูกจึงเกิดขึ้น ตัณหาอุปาทาน ก็เลยไม่เข้าไปครอบครองจิตเรา อิสระก็เกิดขึ้น ต่อไปเราจะเข้าใจว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูปนามภายนอกภายใน ล้วนเท่ากัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นของเสื่อม เป็นของที่ไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ เป็นของที่บังคับไม่ได้ เราถึงวางความยึดมั่นถือมั่นพอวางถึงเป็นอิสระเมื่อเป็นอิสระถึงรู้ว่าเป็นอิสระเมื่อนั้นภพก็สิ้นชาติก็สิ้น พรหมจรรย์และกิจต้องทำไม่มีอีกแล้ว เรามีเฉพาะหน้าที่ที่ต้องอยู่กับโลกนี้เท่านั้นเอง นั้นถ้าเราไม่เดินทางเส้นนี้เราก็จะวนเกิดวนตายอีกหลายร้อยหลายร้อยชาติ ยิ่งพลาดจากสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้แล้วเนี่ย เราจะวนอีกกี่ชาติอีกก็ไม่รู้ถึงจะได้เจอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนานแสนนานเหลือเกิน ศรัทธาจะมีไหมจะได้เป็นมนุษย์ไหมตอนนั้นน่ากลัวมาก ฉะนั้นโอกาสที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยน้อยนิดสั้นนิดเดียวเอง เวลาเขามนุษย์ได้สั้นนิดเดียวเอง อย่าโมเพลิน หาอยู่หากินก็ยังทำต่อไปแต่เอาสติสมาธิปัญญาเข้าไป ต้องเติมสิ่งเหล่านี้ด้วย มันต่อไปโลกจะกลืนหมดเลย ยิ่งอยู่ต่อไปโลกของเทคโนโลยี ก็จะมาครอบงำพวกเรา กฎระเบียบใหม่ๆกฎหมายใหม่ๆก็จะเอื้ออำนวยให้กับคนที่ โลภโกรธหลง ให้คนที่ ทำสิ่งต่างๆให้ได้แต่เงินได้แต่วัตถุไม่นึกถึงจิตใจไม่นึกถึงการเวียนว่ายตายเกิดไม่นึกถึงคุณธรรม โลกต่อไปก็จะเอาแต่วัตถุวัตถุ คนจะมาหาความสงบทางใจก็จะไม่มี พูดเรื่องปฏิบัติธรรมเขาก็จะขำแล้วก็หัวเราะซะ เพราะจิตเนี่ยสำคัญนะถ้าไม่ฝึกแล้วเนี่ยความเข้าใจผิด มันจะเกิดให้เรามันจำผิด มันรู้ผิด มันเข้าใจผิด มันวิปลาสไปหมดแล้ว เพราะโอกาสที่จะได้ฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมนั้นยาก แล้วธรรมะที่เป็นแก่นธรรมะเนี่ยก็ยากมาก มันลงมือปฏิบัติเนี่ย เมื่อปฏิบัติให้เป็นแล้วก็นำจิตที่มีคุณภาพไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ปฏิบัติต้องวัดผลด้วยนะ ถ้าการปฏิบัติของเราเนี่ยไม่รู้กายไม่รู้ใจ บางคนนั่งแล้วต้องดูว่าสุดโต่งไปทางดิ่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 งเพ่งไปเลย งั้นผู้รู้ไปหลงไปเพ่งซะแล้ว บางคนก็นั่งเพ่งเพ่งเพ่งไปที่กสิณบ้างบางทีก็ดิ่งออกไปที่ อายตนะข้างนอกบ้างไปอยู่ที่กามไปอยู่ที่ความคิดบ้าง งั้นจิตผู้รู้เนี่ย เป็นจิตผู้หลงซะละ หลงไปเพ่งเข้าไปอยู่ในฌาน หลงไปเพ่งที่อารมณ์ข้างนอก มันสุดโต่งอ่ะผู้รู้เลยไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ทางสายกลาง เมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องรู้ทันกลับมาที่ข้อที่หนึ่งกลับมาที่ปัจจุบันที่วิหารธรรมให้ได้ก่อน ต้องมาที่สติปัฏฐานสี่ให้ได้ก่อน ปรับจิตจากหลงปรับจิตจากเพ่ง มาเป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ซะก่อน ทำให้บ่อยจิตที่ผิดมีประโยชน์ ทำให้จิตรู้เกิดขึ้น จะรู้ว่าจิตผิดหรือถูก ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้หลักให้เข้าใจ นั้นเราจะสามารถที่จะปฏิบัติในปัจจุบันได้ นั้นฝึกอาศัย ใช้ปัจจุบัน วัดผลนะถ้านั่งนั่งอยู่แล้วกระทบแล้วจิตไหลรู้ทันเอาจิตฟุ้งรู้ทันเอา จิตเพ่งรู้ทันเอาแล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันบ่อยๆบ่อยๆถ้าจิตตื่นแล้วตั้งมั่นแล้วเราก็เอาจิตนั้นมาแยกกายแยกใจ นั้นถ้านั่งรู้ว่านั่งได้ยินเสียงรู้ว่าได้ยินเสียง แล้วอยู่ที่การแยกสักพักหนึ่ง มันจะมีการกระทบแล้วก็เทือนขึ้นมา หูได้ยินเสียงแล้วมีความสุขเห็นไหมจากได้ยินเสียงแล้วความสุขเลื้อยขึ้นมาตาเห็นรูปแล้วเกิดชอบ จมูกได้กลิ่นแล้วเกิดหงุดหงิดเห็นไหมกระทบแล้วมันกระเทือนเลื้อยขึ้นมา แล้วก็ดูต่อซิสิ่งที่เลื้อยมาสอนอะไรเราอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ที่ปัจจุบันฝึกเรื่อยๆให้อินทรีย์แก่กล้า มันจะได้ล้างวิปัลลาสล้างความเห็นผิดความเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจถูกแล้วเนี่ยไม่จมกับอารมณ์ทุกข์ก็เกิดจิตก็เป็นอิสระ เราจะได้มีความสุขในปัจจุบันจะได้วางความยึดมั่นถือมั่น วันหนึ่งที่มีปัญหาเกิดในชีวิตแล้วจิตจะเป็นอิสระจะไม่จมกับอารมณ์นะครับฝึกสบายๆต่อเนื่องของเราไป